จี้ชิงทรัพย์เด็กนักเรียนหน้าโรงเรียนกับหลังโรงเรียนเดือนที่แล้วท่านผู้ชมกทมเจอไป2โรงเรียนโรงเรียนหอวังกับโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์เสนีถูกไหมครับเที่ยวนี้ไปโผล่สมุทรปราการครับมันเอาอีดาบท่านผู้ชมฮะจี้ชิงทรัพย์น้องหน้าโรงเรียนดูสิครับอุกอาจขนาดไหนท่านผู้ชมครับไปดูภาพ2คนร้ายก่อนครับนี่
ค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์กันมาครับใส่หมวกกันน็อกเต็มใบ เห็นไหมครับทั้งคู่เลยคนซ้อนถือดาบ ภาพนี้ถูกแชร์ในเพจเตือนภัยนะครับเพราะว่า ไอ้สองคนนี้นะครับมาไปจี้ชิงทรัพย์นักเรียนหน้าโรงเรียนดังกลางเมืองสมุทรปราการนะครับช่วงเย็นเมื่อวันที่5สิงหาคมที่ผ่านมาเย็นวันศุกร์ วันนี้ทีมข่าวของเราครับไปที่โรงเรียนนี้ครับไปคุยกับน้องผู้เสียหายครับที่โดนชิงทรัพย์ไปชื่อว่าน้องเจฟครับน้องเจฟเนี่ยเป็นเยาวชนอายุ15ปีน้องเล่าให้เราฟังครับเมื่อวันศุกร์เนี่ยผมเรียนหนังสือเสร็จปั๊บก็เลิกเรียนนี่แหละ ก็กำลังจะกลับบ้านกำลังเดินอยู่ดีๆฮะมีพี่สองคนเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาถามว่าน้องน้องอยู่โรงเรียนอะไร เจฟบอกว่าเจฟก็ไม่ได้คิดอะไรครับนะแล้วก็เห็นสองคนนั้นน่ะพี่เขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปอ่ะก็ไม่ได้อะไรก็จะกลับบ้านนี่แหละถ้าผ่านไปแป๊บเดียวครับเขาวนรถกลับมาอีกคราวนี้ถามยิงตรงๆนะฮะถามตรงๆเลยบอกไอ้น้อง ในกระเป๋ามีอะไรบ้างอ่ะพี่ขอกระเป๋าได้ไหมเจฟบอกว่าผมให้ไม่ได้นะบ้านผมก็ไม่มีจะกินแล้วนะจากนั้นเนี่ยคนร้ายหัวร้อนครับพอบอกไม่ให้ปั๊บได้ยินคำนี้คำเดียวมันควักมีดออกมาโชว์เลยครับเจฟบอกว่าโอ้เจฟกลัวอยู่เหมือนกันนะเจฟก็เลยบอกว่าพี่อย่าเอาไปเลยในกระเป๋าผมไม่มีอะไรนะมีแต่เสื้อหนาวเนี่ยนะพี่จะเอาเหรอมันตอบว่าอะไรรู้ไหมฮะมันเอาครับแล้วมันก็ขี่รถไปเอ้าฟังเจฟดูครับ
เขาก็เลยถามว่าเออเนี่ยพี่ขอได้ไหมขอกระเป๋าได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับตอนแรกผมก็เหมือนแบบว่าบอกว่าเออเนี่ยที่มัน ผมไม่ให้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าบ้านผมไม่มีจะกินแล้วผมจนอะไรอย่างงี้เขาบอกว่าเอามาเถอะเอามาอะไรอย่างเงี้ยผมก็เหมือนแบบว่า ยันขยันขยอแบบไม่ให้อะไรอย่างเงี้ยครับเขาเลยเหมือนจะควักอะไรออกมาจากกางเกงสักอย่างผมคิดว่าเป็นมีดไม่ก็ปืนนะครับอะไรอย่างงี้ผมก็เลยบอกว่า ทางกระเป๋าผมอ่ะมีแค่เสื้อหนาวพี่จะเอาไหมอะไรอย่างเงี้ยครับเขาเลยบอกว่าเอองั้นเอามาอะไรอย่างงี้ผมก็เลย
เขาพูดดีไหมหรือว่ามึงกูเลยใส่หรอก
พูดปกติเลยครับ
แล้วที่สมุทรปราการนอกจากน้องเจฟแล้วนะครับยังมีนักเรียนโรงเรียนเดียวกันกับน้องเจฟอีก3คนที่โดน2คนร้ายนะจี้ชิงริชแบนนะครับแล้วก็บังคับให้ถอดเสื้อนักเรียนให้แต่นักเรียนที่โดนจี้เนี่ยเขาบอกว่าบ้านผมอยู่ตรงข้ามโรงเรียนนะเดี๋ยวพ่อแม่ผมออกมาแล้วนั่นๆเห็นไหมพ่อออกมาแล้วมันรีบไปเลยครับโกยเอาโกยเอาโกยเอา วันนี้หนึ่งในผู้ปกครองเด็กผู้เสียหายนะครับบอกว่าเห็นข่าวในไลน์กลุ่มผู้ปกครองก็อ่านแล้วแหละในไลน์กลุ่มเนี่ยนะ ก็ตกใจอยู่เหมือนกันไอ้ตอนแรกก็ไม่คิดว่าลูกฉันจะเจอแบบนี้แต่พอลูกมาถึงบ้านเท่านั้นแหละโอ้ลูกอยู่ๆก็เข้ามากอดแบบนี้แล้วก็เล่าแบบเสียงสั่นเครือด้วยความหวาดกลัวด้วยความตกใจแบบนี้แล้วลูกก็บอกว่าผวาลูกไม่กล้าไปโรงเรียนแล้วนะครับเบื้องต้นเห็นว่าทางโรงเรียนนะครับพาลูกศิษย์นะครับเข้าแจ้งความและกับตำรวจสภ.บางปูตอนนี้กำลังตามล่าตัวมาดำเนินคดีครับ
ค่ะ
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด Subscribe ข่าวช่อง8